ถ้าหาทันมันก็รอด หลายคนมักพูดกันว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สอนให้เชื่อถือเรื่องเหนือธรรมชาติ ภูตผีวิญญาณ คาถาอาคม หากพระสงฆ์รูปใดหรือหมู่ใดปฏิบัติกิจอันเกี่ยวข้องไปในทางเหล่านี้ นั่นเรียกว่าอาลัญชี กลายเป็นที่ติฉินนินทาของชาวบ้าน ทั้งที่รู้จริงหรือไม่รู้อะไรเลย สักแต่บอกว่ามันผิดเพราะตนไม่เชื่อ อ้างเอาแต่ว่าพระธรรมวินัยไม่มีแบบนี้ สมัยพุทธกาลไม่มีแบบนี้ พระสงฆ์สมมุติสงฆ์หรือพระเฉยๆตามแต่สะดวกจะเรียกกันกลุ่มหรือรูปนั้นๆ หาใช่นักบวชอันสมควรครองผ้าสามชิ้นที่แท้จริง สมควรไปสึกเสีย ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนพวกนั้นครับ กระทั่งได้พบสิ่งที่เรียกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ให้กระจ่างได้ ผมได้เห็นกับตา ได้ยินกับหู รู้ทุกอย่าง แม้จะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ตาม แต่ผมก็อยู่ร่วมในเหตุการณ์ขณะนั้นด้วย และยังมีพยานพบเห็นอีกหลายคน ที่สำคัญขณะที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ที่ว่านั้น ผมก็อยู่ในสถานะบรรพชิตหรือพระด้วยเช่นกัน เรื่องที่จะเล่านี้ผมต้องขอย้อนกลับไปเกือบยี่สิบปีเลยล่ะครับ ตอนนั้นผมอายุครบบวชผนวกกับตามชนบททั่วไป หรือแม้แต่เมืองใหญ่ก็น่าจะเหมือนกัน คือจะมีการบวชนาคสามัคคี เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว อนาคตเหล่าคนหนุ่มที่มีอายุครบเกณฑ์ หรือคนที่อยากบวชแต่มีปัจจัยน้อย ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาพระธรรม หรือทำเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ก็แล้วแต่เจตนา แต่มันก็ช่วยได้เยอะทีเดียว หมู่บ้านของผมถ้าจะเรียกว่าชนบทเลยก็ไม่ถูกนัก แต่จะบอกว่าอยู่ในตัวเมืองก็ไม่เชิง เอาเป็นชานเมืองก็แล้วกันครับ วัดไม่ใหญ่ไม่เล็ก มีทั้งความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย และพระพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งแท้จริงปะปนกันไป ตัวผมเองก็ตามประสาคนที่บวชแทนคุณพ่อแม่ตามที่ท่านขอ แต่ก็พยายามปฏิบัติตามกิจของสงฆ์ให้ได้มากที่สุด ถูกต้องที่สุดนะครับ ไม่ใช่บวชเปล่าๆ แต่แน่นอนครับ อย่างที่บอกไว้ วัดวัดนี้เป็นแหล่งรวมของหลายสิ่งหลายอย่าง หลายความเชื่อ มันจึงหนีไม่พ้นเรื่องเร้นลับอย่างว่า ผมเห็นบ่อยครั้งเลยล่ะครับที่ครอบครัวพาคนที่โดนของบังโดนผีเข้าบังเข้ามาวัดเพื่อพึ่งบารมีของภิกษุชราเจ้าอารามที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าวิทยาคมด้านไสยเวทท่านหนึ่งช่วยเหลือ และกลับออกไปโดยไม่มีอาการเช่นตอนเข้ามาเลยแม้แต่น้อย ผมยอมรับครับว่าแปลกใจแล้วก็ต้องยอมรับอีกว่าและเหี่ยใจจัดกับคนที่ยังมีความงมงายแบบนี้อยู่บนโลก และเกิดความไม่ศรัทธาต่อเจ้าอาวาสที่หากินแบบนี้ผมขอเรียกหยาบๆเลยนะครับเพราะตอนนั้นคิดจริงๆกระทั่งวันหนึ่งซึ่งเวลามันผ่านมาร่วมเดือนเศษแล้วที่ผมอยู่ในสถานะนี้ หลวงพี่ป๋อง พระพี่เลี้ยงของผมซึ่งบุคลิกโดยทั่วไปจะเป็นคนร่าเริงยิ้มง่าย นั่งหน้าเศร้าอยู่ยังโต๊ะหินอ่อนใต้ร่มไทรใหญ่ ผมเห็นเข้าก็แปลกใจถามด้วยความเป็นห่วงจึงได้ความว่า บ้านของหลวงพี่ป๋อง หมายถึงครอบครัวของท่านนะครับกำลังเกิดเรื่องร้าย ญาติพี่น้องค่อยๆป่วยและล้มตายไปทีละคน เพียงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ลุง อาพี่ชายตายติดต่อกันไปแล้วถึงสามราย ต้นเหตุยังหาไม่ได้ทั้งสาเหตุการตายแล้วโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นก่อนจะสิ้นใจ เราพูดคุยกันอีกสักพักครับกระทั่งหลวงพี่ป๋องตัดสินใจไปพบเจ้าอาวาสเพื่อขอกลับบ้านเพราะดูแล้วอาจจะต้องไปหลายวันจำเป็นต้องค้างคืน ช่วงเข้าพรรษาเช่นนี้การที่พระสงฆ์จะออกไปจำวัดยังสถานที่อื่นซึ่งไม่ใช่วัดที่ตนจำพรรษาอยู่ซึ่งสามารถทำได้ โดยการสัตตาหะ คือออกไปกินนอนอยู่นอกวัดได้ไม่เกินเจ็ดวันหมายถึงกรณีจำเป็นนะครับ ตัวผมก็อยากรู้อยากเห็นเสียด้วยจึงขอท่านเจ้าอาวาสตามหลวงพี่ป๋องไป แรกๆท่านก็ไม่อนุญาตหรอกครับแต่ผมก็หว่านล้อมว่าเผื่อหลวงพี่ป๋องต้องการความช่วยเหลืออย่างอื่นผมอาจช่วยได้ ท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก เรื่องนี้มันเกินกำลังพวกท่าน แต่เอาเถอะถ้าเจตนาดีฉันก็จะให้ไป แต่ท่านป๋องฟังฉันไว้นะ สิ่งนั้นอาจเป็นต้นเหตุถ้าหาเจอทันมันก็จะรอด เอาตรงๆนะครับผมนี่ขนลุกวาบเลยตอนได้ยินแบบนั้นเพราะตลอดเวลาที่หลวงพี่ป๋องขออนุญาตเจ้าอาวาสกลับบ้านท่านไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลย และนอกจากผมแล้วหลวงพี่ป๋องเองก็ไม่ต่างกันครับตุ่มหนาวลุกพรึบแล้วเห็นได้ชัดถนัดตาเลยทีเดียว และท่านเจ้าอาวาสยังบอกข้อมูลบางอย่างมาด้วยกำชับว่า ยังไงก็พยายามให้เต็มที่หาให้เจอของแบบนี้ต่อให้ซ่อนเอาไว้ยังไงแต่มันจะสังเกตได้ด้วยความบังเอิญ คนดีมีศีลทุกคนย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านจะช่วยเหลือเอง บ้านเกิดของหลวงพี่ป๋องอยู่ต่างอำเภอ กว่าจะออกจากวัด กว่าจะขึ้นรถ กว่าจะเดินทาง ไปถึงก็บ่ายแก่มากแล้ว หลวงพี่ป๋องตรงไปยังวัดในเขตหมู่บ้านท่านก่อน เพื่อขออนุญาตเข้าพัก บอกเจตนาที่มา แล้วจึงตรงกลับบ้าน และนั่นเองครับ เรื่องเหนือความคาดหมายครั้งที่สองก็เกิดขึ้นอีก ขณะนั้นหลานชายอายุเก้าขวบกำลังป่วยหนัก อาการไม่ต่างจากญาติผู้ใหญ่ที่ลาโลกไปเลยแม้แต่น้อย นี่ผมฟังจากโยมแม่หลวงพี่ป๋องท่านบอกนะครับ พ่อแม่ของเด็กน้อยนั่งร้องไห้ไม่ยอมห่างจากลูกเพราะรู้แล้วว่ามันคงมีจุดจบไม่ต่างจากญาติสามรายที่ผ่านมา ไม่น่าเกินอาทิตย์นี้เด็กน้อยคงสิ้นลมแน่ๆ เห็นแบบนั้นจากที่แรกหลวงพี่ป๋องบอกว่าจะกลับไปยังวัดที่ขอเจ้าอารามไว้ ท่านตัดสินใจจะจำวัดหรือเรียกง่ายๆว่านอนที่บ้านนั่นแหละครับ ยอมอาบัติเอา เพราะมันไม่ได้ร้ายแรงจนถึงขั้นปาราชิก หลวงพี่ป๋องท่านว่าเราจำเป็น เจตนาที่มานอนนอกวัดหาชายเที่ยวเล่นหรือทำสิ่งไม่ดี แต่ความรู้สึกตอนนั้นในใจของหลวงพี่ป๋องท่านบอกว่า คืนนั้นล่ะจะเจอต้นตอของเรื่องร้ายทั้งหมด อันนี้คือท่านบอกผมนะครับ ไม่ใช่กันอย่างจิตแต่อย่างใด ดีที่ว่าบ้านของหลวงพี่ป๋องซึ่งอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ ฉะนั้นตัวบ้านจึงต้องใหญ่ตาม มีห้องพระอยู่ด้วย กิจของสงฆ์อีกอย่างคือ สวดมนต์ทำวัดเย็นจึงผ่านพ้นไปได้ แล้วเราสองรูก็จะเอาห้องพระนี่แหละเป็นที่หลับนอน เรียกว่าตระกูลหลวงพี่ป๋อง เป็นผู้มีฐานะอันดับต้นๆของตำบลเลย เรื่องนี้ผมก็เพิ่งรู้ คืนนั้นราวๆสองทุ่มเศษนี่แหละครับ ถ้าผมจำเวลาไม่ผิด ผมสะดุ้งโหยงจากเสียงกรีดร้องจากชั้นล่าง หลวงพี่ป๋องที่ยืนเหม่อมองออกไปยังนอกหน้าต่างเองก็เช่นกัน มันมาแล้วท่าน หลวงพี่ป๋องหันมาบอกผม ครั้นแล้วจึงก้าวฉับๆออกจากห้องไป ผมนี่ยังงงอยู่ที่เดิมอีกพักใหญ่ มันมาแล้ว มันที่หลวงพี่ท่านว่านี่ใคร ตั้งสติได้ก็ตามไปทันที พอลงถึงชั้นล่าง ภาพที่เห็นคือ หลานของหลวงพี่ป๋อง นอนบิดตัวไปมาดิ้นทุรนทุราย ไม่รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหนครับ อันนี้คือเท่าที่ผมเห็น รู้แต่ว่า เจ้าตัวร้องว่าเจ็บ เจ็บมาก พ่อแม่รวมถึงญาติคนอื่นๆ ร้องไห้โฮเลยครับ ผมได้ยินแว่วๆว่า อาการแบบนี้เหมือนลุงเลย ตอนก่อนแกจะตาย แรกทีเดียวผมตั้งใจจะบอกว่า พาไปหาหมอเถอะ เห็นเจ็บไข้ได้ป่วย ดันไปโทษอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องยั้งปากเอาไว้ และดีใจมากด้วยที่ยั้งทัน เพราะเหลือไปเห็นห่อยาจากโรงพยาบาล วางอยู่ไม่รู้กี่ห่อ แสดงว่าเขาพาไปแล้ว แต่มันไม่ได้ผล เวลานั้นสิ่งต่อมาที่ผมทำคือ มองหาหลวงพี่ป๋อง ท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมออกมาด้านนอกก็เห็นว่า ในความสลัวรังมีผ้าเหลืองลอยวูบว่าไปหยุดตรงนั้นทีตรงนี้ที ขณะเดียวกันก็มีเสียงบ่นเงิมด้วยการขัดใจหรือไม่พอใจออกมาเนืองๆแน่หรอกครับไม่ใช่ผีหลวงพี่ป๋องนั่นแหละ ผมเร่งเข้าไปหาท่านเพื่อสอบถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมทันทีคำตอบคือ ช่วยผมหาทีท่าน ช่วยผมหามันที แล้วหาอะไรล่ะหลวงพี่หลานจะตายอยู่แล้วมาก้มๆเงยๆหาอะไรอยู่อีก ผมถามกลับว่ากันตามหลักแล้วมันก็ควรเป็นแบบนั้นถูกไหมล่ะครับ ก็ไอ้ที่มันทำหลานผมอยู่นี่ไงท่าน แล้วก็ที่มันฆ่าคนอื่นๆด้วย ผมเออไปเลยครับวินาทีนั้น จริงอยู่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันพิสูจน์ไม่ได้ทั้งเรื่องที่ท่านเจ้าอาวาสทักโดยที่หลวงพี่ป๋องท่านไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลย รวมถึงเรื่องที่พอมาถึงบ้านก็พบหลานเจ็บเจียนตายอยู่ก่อนแล้ว เรื่องนี้หลวงพี่ป๋องท่านไม่รู้นะครับมารู้พร้อมผมนี่แหละ ผมอยากจะบอกว่าท่านเอ๋ยอย่างงมงายนักเลยพาหลานไปหาทางรักษาที่ดีอาจยังทันที่เป็นอยู่นี่อาจเกิดจากโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้และวิทยาการของโรงพยาบาลในตำบลหรืออำเภอบ้านเกิดของหลวงพี่ป๋องยังเข้าไม่ถึง หากต้องไปไกลค่าใช้จ่ายมากไม่ต้องกังวลผมช่วยได้ถ้าเป็นเรื่องนี้ แต่คิดว่าคงไม่ต้องช่วยเพราะบ้านหลวงพี่ป๋องท่านก็มีฐานะอยู่แล้ว อยู่ไม่อยู่หลวงพี่ป๋องก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางห้องพระชั้นบนประนมมือไหว้ หลวงพ่อครับช่วยผมทีเถอะครับผมจนปัญญาจะหามันจริงๆแล้วปล่อยไว้แบบนี้หลานผมตายแน่ โธ่ท่านป๋องเอ๋ยนี่ผมครวญในใจรอบสองนะครับยังจะมัวพิ้วรี้พิไรอยู่อีกผมทนไม่ไหวปรี่เข้าไปหาท่านกระชากไหลหันมาแล้วตบหน้าสักฉาดอาบัติก็ยอมวะ มันไม่ใช่เรื่องครับคนป่วยก็ต้องพาไปหาหมอไม่ใช่มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ แต่แล้วสิ่งที่ได้เห็นต่อจากนั้นเล่นเอาขวัญผวาเลยครับ ใต้ต้นมะขามตรงมุมกำแพงหลังบ้าน ผมเห็นเงาคนที่กำลังใช้ไม้หรืออะไรสักอย่างแทงตัวเองอยู่ ทั่วทั้งตัวคนคนนั้นมีไม้ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจลักษณะเดียวกันปักอยู่เต็มไปหมด ดึงออกแล้วแทงซ้ำลงไปใหม่ คาไว้แล้วเปลี่ยนเป็นดึงอีกอันแล้วก็แทงซ้ำทำอยู่แบบนั้น มันประสานเข้ากับเสียงร้องของหลานหลวงพี่ป๋องได้พอดิบพอดี หมายถึงพอเงาคนที่ว่าแทงทีเด็กน้อยก็หวีดร้องดังลั่นแทงอีกก็หวีดร้องอีก ละหลวงพี่นนท์นนท์ ผมชี้บอกเธอหลวงพี่ป๋องไม่เห็น ท่านมองไปแวบหนึ่งแล้วหันกลับมาไหว้ขอให้คุณพระช่วยต่อ ผมจึงตัดสินใจกระชากลากถูท่านไปตรงนั้นแล้วก็บอกหลวงพี่ป๋องว่า ให้ขุดขุดเลยขุดตรงนี้แหละ ไม่รู้อะไรเหมือนกันที่ทำให้ผมมั่นใจแล้วผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมได้เชื่อเรื่องนี้เข้าไปแล้วเต็มๆ เงาคนหายไปแล้วครับ เราสองคนขุดกันจนทั่วเรียกว่าพรวนดินรอบโคนได้เลย แล้วก็เจอจริงๆครับ มันเป็นกล่องไม้มีอะไรไม่รู้ขูดเขียนไว้เต็มไปหมด พอเปิดดูผมนี่ขนลุกเข่าอ่อน ด้านในมีหุ่นปั้นเป็นรูปคนพันด้วยสายสิญจน์เข็มปักอยู่เป็นสิบเล่มตรงนั้นตรงนี้แล้วมีกระดาษแผ่นเล็กๆเขียนชื่อเอาไว้ สามสี่ แผ่น หลวงพี่ป๋องทันว่าสามแผ่นแรกคือชื่อนามสกุลของลุงพี่ชายและอาที่ตายไป ส่วนแผ่นสุดท้ายที่ใหม่กว่าคือชื่อของหลานที่เจ็บร้องโอยโอยอยู่นั่น ละแล้วยังไงหลวงพี่แก้ยังไงไม่รู้ หลวงพี่ป๋องตอบตามซื่อ เอาไปที่ห้องพระก่อนอย่าเพิ่งบอกใครทั้งนั้น ว่าอย่างไงก็ว่าตามกัน เราสองรูปสับเท้าถี่ยิบเดินสบงปิวผ่านกลุ่มคนขึ้นไปชั้นบนครั้นแล้วก็จัดการปิดห้อง หลวงพี่ป๋องเอากล่องอุบาทนั้นวางลงหน้าโต๊ะหมู่จุดธูปเทียนและสวดมนต์ทุกบทเท่าที่จะนึกออกได้ ส่วนผมน่ะหรือครับสวดได้ทุกบทเหมือนกันแต่ต้องเปิดมนต์พิธีและไล่สายตาตามก็ท่านเล่นสวดอย่างกับแรปใครเล่าจะไปตามทันบวชได้เดือนกว่าๆได้เท่านี้ก็บุญแล้ว สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือเสียงร้องของหลานชายเงียบหายไปแล้ว ทีนี้ผลที่ออกมาจะดีไม่ดีต้องลุ้นกันล่ะครับเพราะยังไม่แน่ว่าไอ้ที่เงียบน่ะยังอยู่หรือลาโลกนี้ไปแล้ว ผมลงไปดูก็เห็นว่า ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับ หลานหลวงพี่ป๋องลุกขึ้นนั่งได้แล้ว สีหน้าและอาการของเขาก็ดีขึ้นเช่นกันครับ เมื่อเสร็จเรื่องผมกับหลวงพี่ป๋องลากลับในวันรุ่งขึ้นกล่าวขอโทษเจ้าวัดประจำวัดประจำหมู่บ้าน บอกว่ามีเหตุจำเป็นจึงไม่ได้กลับท่านก็เข้าใจ แล้วเราก็กลับไปยังวัดต้นสังกัดทันทีพร้อมกล่องใบนั้น หลวงพี่ป๋องไม่บอกอะไรให้คนที่บ้านรู้เลยครับ มาถึงก็ให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านช่วยแต่ท่านกลับส่ายหน้าบอกว่า เอาไปไว้ใต้ฐานพระประธานก็พอของแบบนี้เรื่องแบบนี้มันเป็นเวรเป็นกรรมใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับแบบนั้นท่านไม่อยากยุ่ง หลังจากวันนั้นเพียงอาทิตย์เดียวที่บ้านหลวงพี่ป๋องก็โทรมาบอกว่า น้าเขยของหลวงพี่ป๋องเสียชีวิตแล้วครับ ไม่ใช่เพราะป่วยปริศนาอย่างไรก่อนๆแต่เขาออกไปทำธุระข้างนอกแล้วเกิดอุบัติเหตุ รถที่ขับไปชนประสานงากับรถขนไม้ไผ่ตัวพรุนเป็นรังผึ้งอยู่ในซากรถเลย เล่ามาถึงตรงนี้ทุกท่านคิดว่ามันเกี่ยวกันไหมครับกับเรื่องก่อนหน้านี้ ส่วนผมซึ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องลี้ลับมีจริงคิดว่าเกี่ยวครับเกี่ยวกันอย่างแน่นอนส่วนเรื่องที่ว่าเขาไปทำทำไมนั้นผมก็สุดจะเดาได้จริงๆครับ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ถ้าหาทันมันก็รอดขอบพระคุณครับ